สนับสนุนโดยคนพากย์ไทยโดยที่เป็นคนไทย ให้เพื่อนเราไม่อยากโม้นะ พอดีเราได้โทรศัพท์ใหม่มาเราอยากจะเล่นเฟซกับนายนะ แล้วตอนนี้เราก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วไอโฟนด้วยอ่ะ แล้วตอนนี้นายกำลังทำอะไรอยู่ฮะ เฮ้ยเบอร์โทรใครวะ นี่เบอร์โทรนี้ไม่คุ้นๆนะ หรือว่า มันจะคือคอลเซ็นเตอร์ฮะเบอร์โทรยี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยกูจะฟังโทรศัพท์อยู่ เฮ้ยเอาจริงเหรอ ฉันเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่มานะ ฉันจะพังโทรศัพท์ไอโฟน20 ไอโฟน2.4ไม่ ปัง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ เฮ้ยเวนย โทรศัพท์เพิ่งซื้อมาใหม่ อุตส่าห์อดข้าวมา3 ปี ฉันไม่ยอมหรอก ห้ามมาอีกแล้ว พวกเราไม่ยอมพวกเราไม่ยอมพวกเราไม่ยอม พวกเราไม่กระหวายตัว อ๋อ ไอพวกคอลเซ็นเตอร์นี่หว่า พวกเราร่วมฆ่ามัน เปิดโหมดเอาจริง แต่พวกแกจะเข้ามาพวกแกจะตาย ตอนนั้นพวกแกก็จะตาย พักเฮ้ย damage ความรุนแรง เดี๋ยวพวกเราลุมมันเย้ ไปอ่ะเปิดโหมดเลยเปิดโหมดเอาจริง ถ้า KJ ซีรีส์20ถ้าหมัดความรุนแรงตาย ว้าว ก็เราลอยไปอยู่ หลังจากนี้ก็ท่าไหม KJ ซีรีส์20ถังแก๊สระเบิดความรุนแรง วู้ ระเบิดความรุนแรง ระเบิดความรุนแรงอย่างนี้ก็แบบกูหายไปแล้วที่จริงกูเอาไปซ่อมดีกว่า เฮ้ย พวกแกยังมีกันอยู่เหรอฉันเพิ่งฆ่าพวกแกไปนะ เฮ้ยพวกเราลืมฆ่ามันใช่ไหมพี่เลี้ยงเดี๋ยวฉันลงไปสู้กับมันเอง นายอยู่ตรงนี้ก่อน เอาชื่อ สไลด์ลงไป ฉันไม่อยากอธิบาย ฉันเป็นอะไรแบบนี้ไม่คุ้มค่าเลย เฮ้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  เฮ้พวกแกโดนแล้วเฮ้เฮ้ kj เฮ้ย ฮะมันเป็นไปได้ไงที่เขาจะต่อยข้าได้มันก็เป็นแบบนี้มาเลย เป็นไปได้ไง เดี๋ยว เฮ้ย รู้ทันนะเฮ้ย อย่าไปจับ ถ้าไม่ตายกาก โอ้ยแขนกูหักไอ้เหี้ย หลังจากนี้เราฉันจะเอาจริงแล้ว นั่นไอ้ไฟ ไม่เห็นโดนเลย พวกเราเอาจริงกันแล้ว พวกแกจะโดนตายจากข้าฝีมือข้าด้วยเอง เอ๊ะ โอ้ย
その声は。
ยิเกินด้วย เราเอาจริงกันแล้ว และพวกแกจะเสียใจ เปิดบอลเอาจริง กูจะไปสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
そうか、
ซูกา
ついに
โอ้โหตอนนี้มัน คิงสเตลและคิง
待てよ。
ว่า พวกแกมาจากไหนเลยพวกข้าล่ะ ก็พวกเราขโมยเงินนายมา แกไม่ได้กินอะไรมาแต่แกช่วยข้าเลยฉันจะฆ่าแก พวกแกเอาเงินข้าไป ผมทำอะไรผิด พวกเราเป็นคนที่ให้เงินแก
向かってこい。
มันเป็นไปไม่ได้ ลิขสิทธิ์แน่นอน รวมพลัง
時々あの日を
เฮ้ย ระเบิดความรุนแรง ฮะ
考えることがある。
อะไรนะโอเคไหม พอเราจะเอาจริงแล้ว
なぜならばこれで終わりだからだ。
ปังแค่แกสิ่งเลข27ที่ไม่ได้โดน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 เอ้ยฆ่ามัน ความระเบิดความไม่จริง อันนี้ไม่แต่แฟกเวิร์กแกเหรอสบาย What
It took a while, but we were
แล้วพวกเราให้มือถือทำไมอะ
俺の電話を
iPhone 3 iPhone เหรอ
俺に新しい
แล้ว iPhone ยังไงอะ
The new and
แล้ว iPhone 3.0 ไง
俺のデータ
แล้วในข้อมูลฉันล่ะ
何でもいいから。
แล้วน่าเราไปเฮ้ยเฮ้ย what the fuck?